วัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้าถ้ำสิพามา ถนอมผลไม้ไว้กินโดนๆเนาะนี่บักขามป้อม ขามป้อมต้นของป้าเอง เนี่ย เอากะมาเฮ็ดให้มันเป็นร่องๆจังซี่แหละพี่น้องนี่ แซะให้มันเป็นร่องก่อน แล้วก็ไป หลังจากที่เฮาล้างน้ำให้สะอาดแล้วเรียบร้อยเฮาก็มา แซะให้มันเป็นร่องจังซี่ เนี่ยพี่น้อง เฮาก็มาล้างน้ำสะอาด ล้างน้ำให้มันสะอาด ก่อน แซะเสร็จแล้วเฮาก็มาล้างน้ำมันสะอาด แซะจังซี่ มันสิได้เข้า น้ำเกลือดีๆ เป็นการถนอมผลไม้ไว้กินโดนๆพี่น้อง จังซี่ล่ะค่ะ การถนอมผลไม้ไว้กินโดนๆพี่น้อง ป้าก็สิเฮ็ดไว้กินทุกปี เพราะว่า ถ้าเราแช่ น้ำเกลือนี่ เราแช่ไว้โดนโดนก็บ่มี ปัญหาหยังเพราะว่าเรากินน้ำ ที่เราหมักไว้น่ะก็ เป็นยาแก้ไอมันสิเฮ็ดให้ชุ่มคอนำ พี่น้อง เฮ็ดให้ชุ่มคอ เฮ็ดบ่เฮ็ดให้เจ็บคอ น้ำมันก็กินได้ เนื้อมันก็กินได้คือกันพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป เนี่ยป้าแช่ร่องมันเสร็จแล้วพี่น้องมันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม เนี่ยเนี่ยมันสิเป็นร่องสีเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเห็นไหม งามบ่มันก็สิสดเลยบาดนี้ป้าก็ล้าง ล้างดีๆแล้วบาดนี้ป้าก็ สิมาแช่น้ำปูน แช่น้ำปูนเนาะพี่น้องเนาะแช่น้ำปูนไว้ก่อน แช่น้ำปูนไว้จักชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งบาดนี้ ก็ค่อยมาล้าง มาล้างน้ำปูนออกบาดนี้ บาดนี้ก็ไปต้ม ต้มน้ำเกลือต้มพอได้ต้มน้ำเกลือแล้ว ต้มน้ำเกลือแล้วบัดนี้พอน้ำเกลืออุ่นๆบาดนี้ป้าก็สิมา ล้างน้ำปูนออกดีๆบาดนี้ป้าก็สิแช่ แช่แช่น้ำ เกลือเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่นี่มันสิก็สดจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันสิสดจั่งซี้ บาดพอแต่ไปแช่น้ำเกลือปุ๊บมันก็สิกรอบ น้ำของ บักขามป้อมเราก็กินได้ เนื้อมันก็กินได้น้ำมันก็กินได้แก้ไอเนาะพี่น้องเนาะแก้ นะสะอาดอันนี้แล้วนี่ แช่น้ำปูนแล้วก็มาล้างน้ำสะอาดพี่น้องล้างน้ำสะอาดอีกเทื่อนึง เนาะ ล้างน้ำให้มันสะอาด พี่น้อง มันก็สิคือกันกับผลไม้สดๆเลยพี่น้องนี่นี่ สดคือกันกับเฮาออกจากต้นเลย ล้างน้ำปูน ล้างให้มันสะอาดพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง ล้างน้ำปูน แล้ว ปัดออก ป้าล้าง สีสวยบ่ค่ะพี่น้องเอ้ยนี่เห็นนะนี่ มันจะกรอบมากเลยนี่สีกรอบมาก ล้างแล้วเรียบร้อย ล้างแล้วเนี่ยเฮียสลาสนาสะเลย อันนี้ป้าก็สิเอา น้ำอุ่น น้ำอุ่นที่ ใส่ เกลือแล้วเนาะ มาเทใส่ขวดโหล เพราะว่าป้าเอาเกลือใส่แล้วเด้นี่ น้ำ ต้มน้ำแล้วเกลือใส่พี่น้อง ป้านี่น้ำใสงามบ่ ป้านี่เขาก็มาเอาบักขามป้อมลงบานนี่ แช่ ไว้พี่น้อง เอ๊ะหือว่ามันสิเต็มขวดบ่หือ เอาแช่ไว้ เอาบ่ต้องใส่ไอ้ เสร็จแบบธรรมชาติเฮาเลย เอ๊ะ ป้ารู้สึกว่ามันสิล้นเนาะ เดี๋ยวป้าเอาออกก่อนจักหน่อย ป้าเอาน้ำเทน้ำออกก่อนเนาะจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันหลายโพด แช่ไว้ เก็บไว้ได้กินเป็นปีอยู่เด้พี่น้อง พี่พี่น้อง งามบ่สีงามบ่ เนี่ย สีงามบ่พี่น้อง ถนอมผลไม้ไว้กินโดนๆนี่ป้า อันตัวนี้ป้าเฮ็ดเป็นแว่นๆมานี่ป้าก็ทุบๆจักหน่อยป้าก็ใส่น้ำอุ่นแล้วก็ใส่เกลือน้ำนิดนึง แก้เก็บคอตัวนี้
บอกว่า ถ้าผู้ใดบ่ได้ไปเบิ่ง ไปเบิ่งคลิปกัน
เบิ่งดูนี่ มา เดี๋ยวป้าสิกินให้เบิ่ง เห็นแม่ปะล่ะใส่ปาก นี่พี่น้อง แซ่บ